ถือว่าโอเคเลยครับเป็นรังใหญ่ครับพี่น้อง ภาพก็จากสั้นๆหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้พอท่านเข้าใกล้รังครับแม่เขาแตกไว้แต่ว่าต้นเลยครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ รังใหญ่เลยครับ เบิ้งครับพี่น้อง โอเคเลยครับตัวอ่อนก็ถือว่า ได้หลายอยู่ครับ มันๆครับพี่น้อง ถูกแล้วครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานอยู่ด้านนอกนะครับพี่น้อง พี่น้องครับ ก็ถือว่า ได้ตัวอ่อนอย่างสวยเลยครับ มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ มีอยู่ห้าแผ่นนะครับแต่ว่าเป็นแผ่นใหญ่ ไปลุ้นกันต่อนะครับพี่น้องครับถ้าพ่อก็คือจะเป็นคลิปสั้นๆนี่แหละครับ ไปลุ้นกันต่อเลยครับ โอเค ตอนนี้ก็ คำแล้วครับพี่น้อง หลังจากที่ป้าต้นก็ รอหาเพิ่มอีกก็หลายชั่วโมงครับพี่น้องแต่ว่าก็บ่พอครับ ก็มื้อนี้ก็ได้เป็นลังเดียวนั่นแหละครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับบ่าวต้นก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ